ไปแล้วนะคะ สวัสดีนะ
สวัสดีครับ
ถามสองคนนิดนึงค่ะวันนี้มาร่วมงานรู้สึกยังไงบ้าง
สวัสดีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีคร บ
ครับผมวันนี้ก็มาในงานรักเธอประเทศไทยนะครับผมก็จะบอกว่าพอได้นั่งฟังพี่ๆเขามาพูดก็รู้สึกว่า เป็นความคิดที่ดีแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีทั้งในเรื่องซีรีส์แล้วก็ costume หรืออาหารเนี่ยครับผมใช่แล้วก็พอนั่งไปคิดไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าเออ คือ ตัวพวกเราเองก็เหมือนกับมีส่วนร่วมเหมือนกันในการเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยอย่างเช่นคือตอนนี้เราก็เหมือนกับ ถ่ายทำพบเพอเป็นซีรีส์พีเรียดครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเราจะได้โชว์ วัฒนธรรมของประเทศไทยครับผมแล้วก็ costume แล้วก็เรื่องอาหารหรือว่าการเป็นอยู่ของ ยุคอดีตครับผมก็รู้สึกว่า พี่ๆบางคนเหมือนกับชาวต่างชาติหรือ inter fan อย่างเงี้ยครับผมก็อาจจะยังไม่ได้รู้จักวัฒนธรรมไทยมากขึ้นเหมือนกับมากอยู่แล้วก็รู้สึกว่าการที่หนังพีเรียดของประเทศไทยอาจจะเป็นหนึ่งใน ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศก็ได้ครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าพีเรียดยังไงบ้างอะไรเงี้ยมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทย
ครับผมรู้สึกว่าก็คืออย่างซีรีส์ที่พวกเรากำลังถ่ายทำอยู่ก็คือพบเธอนะครับผมว่าอันเนี้ยคือเป็นอะไรที่แสดงถึงความเป็นไทยมากๆแล้วก็เป็น part ใน part ของอยุธยานะครับมันก็จะมีวัฒนธรรมในช่วงนั้นการแต่งกายหรืออะไรต่างๆมันก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในรูปแบบที่แบบว่าเป็นพีเรียดที่อาจจะไม่ได้คล้ายกับยุคนี้ทั้งหมดหรือว่ามันเหมือนกับเป็นตัวที่เป็นตัวต้นตอต้นกำเนิดในวัฒนธรรมไทยปัจจุบันในหลายๆ part ใน part อาหารหรือ part อะไร
การเป็นอยู่
ก็ตามใช่ครับผมก็เอาเท่าที่ถ่ายไปก็รู้สึกว่ามีหลายอย่างที่รู้สึกว่าโอ้มันน่าสนใจหรือว่าเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าว้าวเช่นแบบอาหารการกินในสมัยนั้นการนุ่งผ้าการเป็นอยู่วัฒนธรรมหรือประเพณีต่างๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มันมีเสน่ห์ในความเป็นไทยแล้วก็มีเสน่ห์ในความเป็นอยุธยาด้วยหลายๆอย่าง
อ่า
ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสดูหลังจากในตอนที่เราถ่ายทำเสร็จแล้วก็ on air เนี่ยน่าจะชื่นชอบความเป็นไทยขึ้นมากๆแล้วก็อยากให้เรื่องนี้ทำให้ทุกคน ได้เห็นเหมือนกับที่พวกเราเห็นครับ
มันยากไหมคะเป็นพีเรียดด้วยวายมันเป็น
ใช่ครับ
ใช่มันยากมาก
พีเรียดวายอ่ะ
โห
คิดว่ายาก
ยากครับยากส่วนตัว บางคำก็อาจจะยังไม่รู้ด้วยครับผมแล้วก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมว่าเออคำนี้มันหมายถึงอะไร หรือแบบเออ เรื่องภาษาครับผมใช่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ยากสำหรับพวกเราที่จะสื่อสารให้กับทุกคนได้ดูครับผมใช่
มีอาทิเช่นไหมคะคำไหนที่เราอ่านแล้วปุ๊บอุ๊ยงงเลยอะไรเงี้ยต้องถามผู้หลักผู้ใหญ่
เออ
ไหนพูดพี่รีพี่ไรสิ
งง งงงงเลยอาจจะไม่รู้แต่ว่าคำว่าจักรอะครับแบบปกติคนเราก็จะพูดว่าเอ้ยจะไปนี่อย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าถ้าคนโบราณก็จะพูดว่าจักรแบบจอจานไม้หันอากาศกอไก่อย่างเงี้ยครับผมใช่ตอนแรกที่ผม
อ่า อ่า
ได้อ่านบทก็ไม่ชินปากครับผมใช่แต่พอแบบได้ฝึกไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าเออมันก็จะชินปากไปเองครับผม
ใช่แต่
ซึ่งตอนนี้ก็ยังพูดจักอยู่
ก็พูดจักอยู่ใช่ครับบางทีก็เผลอเผลอแบบพูดว่าจักพูดคำว่าจักไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยครับผมใช่
แต่ก็ต้องชื่นชมพี่เนทครับเพราะว่า ด้วยบทที่มันเป็นพีเรียดอะเราคำพูดบางทีอะในบททั่วไปมันอาจจะมีการแบบ improvise เพิ่มได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยในการปรับเปลี่ยนคำพูดให้เป็น meaning เดิมแต่ว่า ของ part พี่เนทเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เป็นหมื่นภพที่อยู่ในยุคนั้นจริงๆเลยการจำบทกรรมอะไรอย่างเงี้ยการทำการบ้านก็ต้องให้พี่เนทเลยครับว่า
ก็คือหนักทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่ของผมอาจจะเบากว่านิดนึงเพราะว่าผมเป็นตัวปัจจุบันที่ย้อนอดีตไปซึ่งเราก็พูดอย่างเงี้ยครับเราก็พูดภาษาของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าแอบแอบแอแออะไรไปได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อันนี้เราปั้นหุ่นแข่งกับร้านเน
อะไรนะครับ
ผมเหรอ
ปั้นหุ่น
จริงๆก็ปั้นครับปั้นมาตลอดครับเพราะว่าคือด้วยความที่เป็นพีเรียดอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่า คือส่วนใหญ่เขาก็จะถอดเสื้อกันก็ตอนนี้ก็ยังปั้นอยู่เรื่อยๆครับผมใช่ครับผมก็เดี๋ยวต้องรอดูว่า จะออกมาเป็นยังไงครับผมใช่แต่ส่วนเต้ก็คือ ปล่อยเขาไปเถอะครับเพราะตอนนี้เขาก็พร้อมสุดๆแล้ว
อ่า
โอ้
โอ้ย
ก็
ตัดลีนขึ้นเยอะนะครับผม
เราเห็นแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้เป็น
อะไรนะฮะ
เออ
ไงบ้าง
เห็นแล้วสลบไปเลยฮะ
เออ
เอ้ย แต่สลบจริงๆต้องไปดูครับผมเพราะว่าแอบถ่ายไปแล้วบ้างแล้วก็คือพวกเราเปิดมาแค่8คิวแต่ว่าผมก็
เออ ใช่สลบจริงๆสลบจริงๆ ใช่ครับผม
เริ่มถอดเสื้อไปแล้วคิวหนึ่ง
<laughs>
โดยที่แบบเฮ้ยทำไมถอดเร็วขนาดนี้
ซอฟต์พาวเวอร์ครับผมซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์โอ้ย งั้นต้องรีบกลับไปเล่นฟิตเนสแล้วเผื่อจะได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เขาบ้าง
ซอฟต์พาวเวอร์ครับซอฟต์พาวเวอร์
ว่าแบบเน้นแบบวินัยสูงมากในการออกกำลังกายและการเลือกกินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าผลงานชิ้นนี้เนี่ยก็ตั้งใจมากๆแล้วก็ทั้งการทำการบ้านเกี่ยวกับบทแล้วก็รูปร่าง
ใช่ ใช่
ด้วยครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าอยากใส่ให้เต็มที่ให้สุดๆไปเลยเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเออแบบ เออมันจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่าผมก็จะเต็มที่สุดๆแน่นอนครับผม
ใช่
แล้วที่สุดของเราคือมันต้องขนาดไหน
เออ
ก็
เพราะอย่างพี่ๆดาราหลายท่านเนี่ยพอเขาจะเข้าฉากเขาไม่กินน้ำเลยนะเพื่อให้กล้ามฟูอะไรเงี้ย
ครับ โห
อันนี้
ไม่กินน้ำกินข้าว
อันนี้ไง
อันนี้มันไม่ต่างกันฮะแต่ว่าใช่
ไม่กินเลยเหรอ
คือ คือแต่คือด้วยความที่ตอนแรกเขาคุยกันว่าจะ ถ่าย ก่อนเที่ยงเพื่อที่จะแบบเออแบบกินข้าวหลังเที่ยงผมก็ไม่กินแต่เช้าเลยกินกินแค่โอเคเวย์โปรตีนอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะได้แบบ lean ให้เต็มที่แล้วก็ออกกำลังกายแบบวิดพื้นซิทอัพอย่างเงี้ยปรากฏว่าก็ late ไปอะก็คือตอนเที่ยงก็คือพักเบรกก่อนถ่ายผมก็เลยแบบไม่ได้กินข้าวแล้วมันต้องมีซีนที่แบบทำอะไรบางอย่างก็เกือบไม่มีแรง ใช่ ใช่แต่ว่าสุดท้ายแล้วต้องไปดูครับผมว่ามีแรงไม่มีแรงครับผม
แสดงว่าถอดเสื้อก็ค่อนข้างเยอะเลย
ก็
อ๋อ
โอ้ก็
เป็นวัฒนธรรมสมัยอยุธยา
เอ้ย ใช่มันคือปกติ
ใช่จริงๆเขาไม่ได้อยากโชว์แต่ว่า
ครับผมปกติ ไม่อยากโชว์
มันเลี่ยงไม่ได้ในการที่แบบว่าแต่เออาก็ยืนหน้าคันช่องอะไรอย่างนี้ตลอดเลยนะฮะ
ยืนแต่หน้ากระจกเหรอ
คันชอบเลย
ใช่คันช่อง
คันช่องคันช่อง
แสดงว่าฝ่าย costume คือสบายเบามากที่สุดมีแค่ผ้าโจง
คันช่องกระจก
มีแค่อย่างเดียว
ตัวเดียว
คือเอาจริงๆ เสื้อผ้ามันก็มีอย่างอื่นที่สบายเหมือนกันครับผมไม่จำเป็นที่ต้องแบบถอดเสื้อแต่ว่า ถอดเสื้อก็คือเป็นจุดหนึ่งแล้วกันที่เหมือนกับแสดงถึงซอฟต์พาวเวอร์ที่การแต่งกายของยุคโบราณครับผมใช่แบบยุคพีเรียดยุคอดีตอย่างเงี้ยครับผมใช่
ภาพที่เจเห็นบ่อยในกองเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
ภาพที่เราเห็นบ่อยในกอง
ชินตาหรือยังคะ
เห็นบ่อยจริงๆแล้วไม่ใช่ในกองก็เห็นอยู่บ้างครับผมว่าใช่เพราะว่า
เออ
อันนี้
เขา proud to present ไงหมายถึงว่าแบบว่าตอน เขาเรียกว่าอะไร fitting หรืออะไรต่างๆ ก็ แหมทำเขาวินัยเยอะไงก็เลยแบบว่าโอเคขออวดน้องหน่อยใช่ไหม
ใช่แต่ว่าบางทีแบบเวลาผมใส่เสื้ออย่างเงี้ยพี่ๆแฟนคลับบางคนอาจจะเป็นห่วงผมว่าเฮ้ยผอมไปไหมหรือว่า กินน้อยจังแต่จริงๆต้องบอกว่าคือพอถอดเสื้อมาแล้วมันก็ไม่ได้ผอมครับผมเพราะว่าคือในพยายามที่จะแบบว่าคือใส่ชุดจงเขาเรียกว่านะ ชุดไทยอะครับใช่มันจะเหมือนกับมันจะรัดนิดนึงก็เลยรู้สึกว่าทำยังไงให้ตัวเองอะ
ใช่จงกระเบน
lean มากที่สุดเพราะว่า คือพอรัดอะถึง lean ขนาดไหนมันก็จะแบบรัดอยู่ดีมันก็จะเหมือนแบบมีพุงผมก็เลยรู้สึกว่าอยาก
อ่า
manage ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับผม
สำหรับเราเองก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันผอมเกินไปมันพอดีแล้ว
ใช่ครับพอถอดเสื้อก็คือตัวใหญ่อยู่นะ ใช่ตัวใหญ่อยู่
ใช่
เขาตัวใหญ่จริงไหมคะ
อะไรนะครับ
ตัวใหญ่จริงไหม
เอ้ยตัวใหญ่จริงไหม็
ก อยากให้ติดตามดูครับว่าณตอนนี้เนี่ยจะเป็นขนาดไหนแต่ว่ารับรองว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมาแน่นอนใช่
อ๋อโอเค
อะไรอย่างเจต้องตั้งใจทำอะไรเป็นพิเศษไหมสำหรับเรื่องนี้
โอ้เยอะมากครับผมเพราะว่า
ใจดู
เอาจริงๆอ่ะผมรู้เอาจริงๆตัวผมเองก็ออกกำลังกายเหมือนกันเพราะว่าอาจจะเป็นคนละไม่ได้เล่นให้มันใหญ่แต่ว่า เป็นการทำให้เพื่อเพราะต้องใช้ร่างกายหนักมากครับเรื่องเนี้ยโดยเฉพาะตัวนะคุณมันเป็นตัวที่สวยมากๆมันจะเจอแต่ความสวยความอะไรซึ่งในการถ่ายทำในเรื่องของความสวยอ่ะมันต้องมีเทคนิคค่อนข้างเยอะหรือว่าใช้แรงกายเยอะหรือว่าอาจจะต้องแบบ
อ่า
เปียกน้ำหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ clean อยู่เรื่อยๆเปียกน้ำ clean อยู่เรื่อยๆผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมกว่าปกติด้วยความที่เราเป็นคนป่วยง่ายด้วยแต่ว่า รู้สึกว่าตรงเนี้ยพอเราเริ่มออกกำลังกายมากขึ้นเราก็ทำตรงนี้ได้ดีขึ้นครับ
ทำไมเราไม่จ้างเขาเป็นเทรนเนอร์อะ
อะไรนะฮะ
ไม่จ้างเขาเป็นเทรนเนอร์
น่าจะไปชวนกันกินขนมหวานมากกว่า
อ๋อไม่ครับผมคิดแพงครับปกติผมไม่คิดแต่ว่าถ้าเจเจบอกผมคิด
อ่า
อ่า
เท่าไหร่เท่าไหร่
อะไรนะครับ
เท่าไหร่
เท่าไหร่มันนับไม่ได้ครับผม
อืม
ใช้ที่ใจเหรอ
ใช้ใจครับผมเพราะว่าเขาแต่จริงๆก็
อะไรครับ
น้องเขาจะออกเองอยู่แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ผมมาเล่น weight แต่น้องเขาจะแบบ cardio อย่างเงี้ยครับผมใช่เพราะว่าเพิ่มความแบบแข็งแรงของร่างกายแล้วก็สุขภาพด้วยครับผม
<laughs> endurance อะไร
ถามถึงกีฬาสีหน่อยตอนนี้เป็นไง
ครับ
ครับผม
คะเตรียมตัวไปถึงไหนละ
กีฬาสีนี่เตรียมตัวเป็นยังไงล่ะครับก็ อันจริงๆ part มันจะมี
เออ
part โชว์เนาะผมรู้สึกว่า part โชว์อ่ะให้พี่เนทพูดดีกว่า
โอเคไม่แต่จริงๆต้องบอกว่าทุกคนมีโชว์หมดครับผมทุก น้องๆน้องๆพี่ๆดูมันดิก็จะมีแตกต่างกันไปแบบบางคนร้องบางคนเต้นอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นเวลาที่แบบซ้อมครับซ้อมเต้นด้วยแล้วก็ซ้อมร้องแล้วก็
ใช่
มีความหลากหลายมากครับมีซ้อมกีฬาด้วยโทษครับมีซ้อมกีฬาด้วยแล้วก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ เรื่อง performance มากกว่าครับผมใช่ก็จะเต็มที่เหมือนกันครับผม
ใช่ครับ
แล้วเราอยู่สีเดียวกัน
อ่ะอยู่สีเดียวกันครับผมอยู่
ทีมเดียวกันครับผม
ลงกีฬาอะไร
สีเดียวกัน
อะไรนะครับ
สบายใจลงกีฬาอะไรบ้าง
ลงกีฬาอะไรอ่า
ลงกีฬาของผมเป็นยิงธนูกับ e-sport ครับใช่
ใช่ส่วนผมเป็นธนูครับผมยิงธนูใช่ครับผม่
ใช
ก็ต้องรอลุ้นว่าจะออกมาเป็นยังไงใช่ครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ยังขายบัตรอยู่นะครับทุกคนทุกคนสามารถไปกดซื้อได้ครับผมใช่ครับ
เก่งมากครับพี่เนทเก่งมาก
แต่ตอนนี้ก็คือถือว่าฟิตเตรียมพร้อมแน่นอนละกี่เปอร์เซ็นต์ละตอนนี้
โห ผมให้สักประมาณ110
โอ้
จาก 1,000%ไม่ครับก็คิดว่าแบบเราเน้นเข้าร่วม
เกินเพื่อน
เออ
เออเราเน้นเข้าร่วมดีกว่าของผม
คือเน้นไปจอยเนาะ
อะไรนะ
เนี่ยไม่จอ
เน้นไป
เน้นไป
ย
จอย
จอยเน้นไปแบบว่าไปเจอเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆครับผมใช่
จริงๆนี่แบบเน้นจอยๆเพราะว่ากลัวแบบอีกทีมหนึ่งจะแบบกลัวครับใช่อีกทีมหนึ่งกลัว
เออ
เป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่
ใช่ครับผมเพราะว่าจริงๆคือเราไม่คาดหวังตั้งแต่พี่ซีกับพี่ป๊อปปี้อยู่ทีมผมแล้วครับ
ใช่
สบายใจแล้วนะ
ใช
สบายใจแล้วครับว่า
่
จอยๆชิวๆครับผม
เราถือคติว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ใช่ ไม่แต่จริงๆต้องบอกว่า เราก็ไม่ยอมก็เหมือนกับต้อง
ยอม
ยอมเหรอ ก็เดี๋ยวรอดูก็ยังไงก็ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมดูมันดีครับผม
<laughs> ใช่ครับผม ใช่
คิดว่าคู่แข่งคุณน่ากลัวตรงไหน
น่ากลัวตรงไหนใช่ไหมครับผมว่า จากเข้าที่ดูนี่ ใน part ของธนูที่มีโอกาสได้ซ้อมน่ากลัวนะน่ากลัว
อ่า มีใครนะฝั่ง
นุนุนิวกับเต้
นุนิวเต้คิม
ใช่
แล้วก็ริวจิน
ใช่แต่ว่าวันที่ไปซ้อมเนี่ยเห็นเลยว่าแบบว่านุนิวเต้แล้วก็พี่คิมเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าเรียนรู้เร็วในเรื่องของการยิงธนูใช่ครับเพราะว่า
คือเต้อะขิง
เอ้ยแต่เขายิงได้ดีจริงๆไง
ใช่ใช่ใช่แต่ยิงดีนุนิ
ใช่
เขาน่ากลัว
วก็เก่งอะไรนะครับ
เขาน่ากลัวยังไงแต่ละคน
ถ้าเต้น่าจะน่ากลัวที่ คำพูดครับใช่ขิงไว้ก่อนเต้ใช่ส่วนนุนิวจะแบบ
ใช่ฮะ
เก่งนะครับน้องเก่งเพราะด้วยความที่น้องอาจจะแบบมี skill ในการแบบถ่ายทำของคณินมาแล้วแล้วก็ ซ้อมบ่อยด้วยครับพี่ซีแอบไปซ้อมนะทุกคนพี่ซีแอบไปซ้อมโดยที่คุยกับผม
ไม่ชวน
คือตอนแรกผมบอกว่าพี่ซีถ้ามาซ้อมเมื่อไหร่อย่าบอกผมด้วยพี่ซีบอกโอเคได้เสร็จปุ๊บพี่ซีไปถึงที่ซ้อมแล้วเพิ่งโทรมาบอกผมว่าเออเออเน็ตเน็ต
ไม่โทร
มาไหมพี่ถึงแล้วแต่ว่าพี่จะกลับอีกประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะแล้วเน็ตยังไม่ได้อาบน้ำอ่ะเน็ตก็บอกเออพี่ซีไม่เป็นไรพี่ ซ้อมคนเดียวก็ได้พี่
แล้วเราคิดว่าจะทำวิธีไหนให้ซีพึกไม่วิ่งไปฝั่งตรงข้าม
เออ
อันนี้น่าจะยาก
อันนี้แอบยากครับแอบยากคือจริงๆใช่คือทีมธนูของพวกเราก็คงเล่นเป็นพิธีครับผมใช่
ใช่ฮะยังไงเขาคงจะเตรียมวิ่งตั้งแต่ตอนนี้อยู่แล้วนะฮะ ใช่ครับผม
อ่ะงั้นฝากให้แฟนๆติดตามเราหน่อยสุดท้ายละ
ครับผม
ก็ฝากติดตามก็อย่างแรกก็คือซีรีส์ของพวกเราที่กำลังถ่ายทำกันอยู่นะครับก็คือพบเธอครับผมก็
ครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วอยากจะบอกว่าเรื่องนี้ทุกคนตั้งใจในการทำมากๆทั้งนักแสดงทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังทีมงานพี่เด่นพี่ออฟทุกๆคนคือทุกๆคนมีการทำการบ้านในเรื่องของด้วยความที่มันเป็นพีเรียดอย่างที่บอกว่ามันจะยากในเรื่องของ detail ต่างๆซึ่งผมรู้สึกว่าผมประทับใจมากๆกับพี่ๆทีมงานทุกคนที่ทำงานเบื้องหลังให้กับพวกเราเนาะแล้วก็คือเขาแบบละเอียดจริงๆแล้วก็ไม่ปล่อยผ่านแม้แต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าโอ้ขอบคุณมากๆนะตรงนี้แล้วก็อยากจะฝากให้ทุกคนติดตามกับ
ครับ
part นี้ด้วยแล้วก็รวมถึงซีรีส์อื่นๆในค่ายด้วยเช่น ดูย้อนหลังได้เหมือนกันนะครับข้ามฟ้าตัวข้ามฟ้านี่เองก็มีพูดถึงความเป็นไทยได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ มีหลายๆ part เนาะเรื่องการกินหรือว่า part ที่มาไทยแล้วก็รวมถึงซีรีส์ที่ on ตอนนี้ด้วยอย่างเขมจิราก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เยอะเหมือนกันคล้ายๆกับเรื่องพบเธอแต่ว่าจะเป็น part ปัจจุบันในภาคของ ภาคอีสานวัฒนธรรมท้องถิ่นอะไรหลายๆอย่างก็ฝากตัวนี้ด้วยครับ
ครับผมแล้วก็ Zomvivor ด้วยก็อาจจะแบบโชว์ใน Soft Power ของการ production ของดูมันดิแล้วกันครับผมเพราะว่าก็อยากจะให้ทุกคนได้ติดตามด้วยกับ Zomvivor ครับผมแล้วก็ฝากสยามเซ็นเตอร์ด้วยครับผมก็จัดงานดีๆอย่างนี้นะครับผมก็รักเธอประเทศไทยครับ ครับผม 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 เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ หัวใจป่ะหัวใจ
ใช่ครับ
ได้ครับเดี๋ยว